สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับทุกคน นี่ เรียบร้อยครับ เจ้าตัวเล็กป๋าเหลานะครับ ปิดการขายนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าจัดส่งได้เลยครับ ไม่ต้องคุยนานนะครับผม เดี๋ยวบานปลายครับ ก็นี่แหละครับ ของดีอยู่ไม่นานครับ ของอยู่นานมันไม่ดีนะครับผม ป๋าบอกว่าคันนี้เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซีลกระบงซีลกระบอก น้ำมันเครื่องไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ก็เติมน้ำมันโซล่าทำงานได้เลยนะครับ ส่วนมันจะเสียจะพังก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะว่าที่อู่เราก็เช็คให้ตามประเพณีแล้วนะครับ ครับ ก็นี่แหละ เจ็บแจ่มเลยคันนี้ 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 กว่านะครับ ก็ FC บอกว่าส่งให้ผมเลยครับพี่ จัดให้ครับ มา เดี๋ยวจะลองขึ้นดูนะครับว่ามันจะขึ้นได้ไหมนี่ 6 ล้อนี่นะครับ นี่ระบบดีแน่นอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเทสระบบให้ดูนะครับ ว่าจะจวดไหมคันนี้
เอา มันกะแรงโพด คล่องโพด เอวแน่นเปี้ยๆ โอ้นิ่งเลยครับ เอวแน่นเปี้ย เกาะยางน้ำเกาะยางเส้นบุกี้น้ำ ของไม่เลียว
ฮะ
ปานรถไหม
ห้องเหรอ
<laughs>
โคตรแคบอะ สุดยอดเลยพี่น้องสภาพนี้นี่ หายากมากเลยนะครับทุกคนแม่ การทำงาน แบบผิวๆบูทสลักแน่นทุกตัวครับนี่โอ้น้ำยังวะโอ้น้ำครับไม่ใช่น้ำมันนะครับน้ำแตกพี่น้องน้ำแตก นี่ เดี๋ยวให้ดูครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่ 4,212 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าสุดจัดมากครับนี่เกความลงความร้อนขึ้นหมดนะครับนี่ ความลงความร้อนขึ้นหมดนะครับ ถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับ ตัวเดินก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ การสวิงก็ นิ่มดีครับสวิงนิ่มดีบูทสลักแน่นนะครับ มีแค่แผ่นชิมห่างนิดนึงครับ นี่ นะ บุ้งกีสวยๆครับบุ้งกีสวยๆ นิ่มมากครับ นี่แหละเขาบอกว่าของดี มีที่อู่ป๋าเหลานะครับผมของดีมีที่อู่ป๋าเหลา นะครับ ก็มีแค่โซ่นะครับโซ่หลวมนะครับผมก็ได้บอก FC ไปแล้วนะครับนี่โซ่หลวมครับ ก็คือโซ่มันค่อนข้างที่จะ หมดนะครับแต่ว่าเฟรม roller สวย ถ้าให้ดีใช้ยาวๆให้ FC ไปเปลี่ยนโซ่เอานะครับนี่ วุฒสลักพวกนี้แน่นหมดนะครับจระบงจระบีอัดเข้าทุกตัวครับนี่ผมเช็คมาแล้ว ครับ PC 30-8 นะครับ ตัวเดินก็เปิดเอาจระบีอัดไว้ให้หมดเลยครับเพราะว่านี่ พวกนี้นี่ ถ้าเกิดว่าดินมันเข้าไปนานๆมันจะชอบผุครับ เวลาสายตรงสายแตกนี่เปลี่ยนลำบากครับมันผุเนาะทุกคนเนาะ แนะนำเลยครับให้ เปิดล้างแล้วก็จระบีใส่ไว้ครับนี่ตัวนี้ก็แผ่นชิมหลวมนิดนึงครับนี่ ซื้อแผ่นชิมมาใส่ก็โอเคแล้วครับตรงนี้ แผ่นชิมมันหลวมนะครับ ใส่แผ่นชิมเข้าไป ก็แจ่มนะครับถือว่าแจ่มเลย นะทุกคน หายากครับสภาพนี้เดิมๆสีเดิมๆนะครับ ซีลกระบอกใหม่นะครับนี่ ซีลกระบอกเปลี่ยนใหม่ นะครับชั่วโมงน้อยๆนะครับ ทำงานคล่องๆระบบนิ่มๆนะครับมีที่อู่ป๋าเหลานะครับ เจ๋วเลยนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าบอกว่าสั่งส่งเลยครับเดี๋ยว รอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ